สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องอันบาสันชัยค่ะ
ฮัลโหล
วันนี้นะคะเราจะมารูปใน iPad กัน แต่ว่าไม่ใช่ iPad ธรรมดานะคะ เราทุกๆคนนะคะจะเห็นน้องปันนะคะวาดรูปนะคะตรงกล้องเลยค่ะป้าสงสัยไหมเพราะว่านี่ก็ไม่ได้เตรียมมาเหมือนกันนะ
อืม เออ
นี่
นั่นน่ะสิให้มาทำอะไรเนี่ยป้าไม่รู้เลย ฮะ
<laughs>
ว้าว อะไรเนี่ยแอปเปิล
นี่สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
ฮะ อะไรเนี่ย
<laughs> หัวใจ <laughs>
ลิ้นจี่ อ๋อ แครอท
ขวาลองวาดบ้างสิ
เอ้าทำไมหน้าตาเธอเป็นอย่างนั้นน่ะ ฮะ ไปล้างหน้าไปลูกไปอ้าว ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เลอะ วาดรูปอะไรดีอ่ะ
เลือกหัวจุกได้นะ
เหรอ
อันนี้คือแบบเป็นลายอ่ะ
อืม
ปรับโทนได้ปรับใหญ่กว้างได้
จริงดิ
อู้ว้าวยาวเฮ้ยเฮ้ย
แคนดี้
มาเลย สวยอ่ะชอบไอ้เดี๋ยวติดติดวัน
อืม
อีเสียงด้วย
โอ้โห มดมาแน่ๆเลยแคนดี้เต็มหน้าเลย
ไหนลองอันนี้สิ อ๋อ ป๊าลองวาดบ้างเด็ ป๊าลองวาดบ้างเอาเป็นลายดีกว่า
อ่ะ
ลายอะไร
อืม อ่าไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะ อ๋อต้องช้าช้า
แต่ว่า แต่ว่าว่าสวยอ่ะ
เฮ้ย
ป๊าต้องอยู่ข้างหลัง อ้าวหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
อ่
วิ มาใหม่ใหม่ลบออกได้ไหมเนี่ย ลบตรงไหนอ่ะ
าไม่ได้
อ๋อเหรอ
ถ้าปันขอลองอยากจะทำเป็นเนี่ย ทำเป็นโบ ไอ้ มาโอ๊ย ไอ้แคนดี้เป็นโบ มีเสียงด้วยนะ นี่นะ
ติ้ง
โบน่ารักไหม
นี่ดาวเจอโบโบเจอดาว เดี๋ยวดาวเดี๋ยวโบ
เดี๋ยวนะปันปันนะจะขอใส่เป็นว้าย ขอลองใส่เป็น ทาปาก อะไรนี่น้องวันวาดอะไรอ่ะ
เอออะไรอ่ะ
ตอนแรกมันจะวาดเป็นปากนะ
เฮ้ย ไอ้ติดหน้าป้าเนี่ยปัดไม่ออก
ไอ้
เฮ้ย ออกไป
ไอ้ เจ๋งไหมอ่ะป๋า แต่
ดูปัดปัดก็ไม่ยอมออกหืมทำไม ทำไมตื้อเก่งจังเลย
ข้อเสียมันคือมันลบออกไม่ได้
ใช้กาวเลยเนี่ยติดทนนานยังเลยเนี่ย แกะแล้วแกะไงแกะไม่ออก
ป้าปากกาหายไปแล้วนะ เออหนวดอันนี้คือหนวดแล้วกัน
โอ้ทำไมหนวดเธอสีสันช่างสดใสจังเลย
ว้ายทำไมมันเป็นเหมือนเดิม
เอ้าโอ้โหรวม
ว้าย
มีลูกบอลด้วยอ่ะ
แต่สนุกนะป้า
โอ้ยิงนะ
ว้ายน้ำตาแบบป้าว่า เลือกหัวได้
ฮะ
เลือกหัวได้อันนี้ป้าจะเอาเป็นลายไหมหรือว่าจะเอาเป็นสีธรรมดาก็ได้
อ่ะ
ตลกอ่ะ สนุกมากเลย รองั้นเดี๋ยวรอน้องปัน หาสิ่งของอย่างอื่นก่อนนะ ป๊าป๊าเป็นไงไงบ้าง เนี่ยสนุกเลยใช่ไหมพูดกันอะไรกัน แต่น้ำป๊าป๊าจะลองกับแพนด้าบ้างนะ
จริงหรือ
ถ้าป้าเอาไปก่อน แพนด้า นี่ เอาไปก่อน ลองกับแพนด้าบ้างดิ อ๋อมันบอกว่ากับใบหน้าคนเท่านั้น โอ้ยอ่ะ
ครับ
แพนด้า อ่ะ
เออ
เป็นไง
ดูดิ ยังเลอะอยู่เลย เอาไปเอายางลบมาลบออกนี่ โอ้โหเต็มหน้าเลย อะไรเนี่ย โอ้โหไปล้างหน้าหน่อยไหม ไปล้างหน้าไป ไปล้างหน้า
สวยไหม สวยไหม
อืมว่าเราคู่กัน โอ้ย ว้า เจ็บ ดูดิ
ดูดิหอมปันไม่เป็นเลยเห็นไหมคะดูทุกคนนี่หอมปันไม่เป็นเลยหอมปันว่างเปล่านะคะ
นี่เดินดวงดาวล่องลอยกลางอากาศ
หอม หอมปันไม่เป็นเลยของป๊าป๊าเป็นของป๊าป๊าไม่หายเลยอ่ะทุกคนของป๊าไม่หายเลยของปันดูสิหายแล้วเป็นไง
อ๋อ
นี่สามารถมาต่อได้นะคะเพราะว่าพื้นที่ยังไม่เต็มนะ
โอ้ดาวนี่นี่เขา
มา อ้ายทำไมป๊าป๊าบอกว่าพื้นที่มันยังไม่เต็ม
เนี่ยดาวพลิกตามที่เรานี่นะ
เอาแล้วพูดดังๆหน่อยได้ไหม
เนี่ยแหละนะเราเงยหน้าเห็นไหมเนี่ยดาวมันก็
เออเฮ้ยสามมิติ
มันก็เป็นเห็นเป็นมิติเออเป็นสามมิติเลยอ่ะ อืม อ้าวดาวหาย อ้าวเฮ้ยหายไปไหนอ่ะ
อ่าเข้ามาใกล้สิ
เอา มายัง
เข้ามาใกล้
หาย ตึง ตึง ตึง
ให้มีว่าเห็นคลิปนี้มีคนบอกว่า เฮ้ยป๊าป๊าเล่นอะไรอ่ะป๊าเล่นเหมือนเด็กเลย ป๊าป๊าถ้าเห็นมีมีเห็นคลิปนี้ล่ะป๊าป๊าจะยังไง
ฮะ ไม่อะไรหรอกสนุกไง
อ่ะ
ก็สนุกไงเอา
ไม่
เอาดาวเสาร์มา อะไรเนี่ย
ต้องการดาวที่ดาวเสาร์
โอ้ วิงเวียน
คล้ายจะเป็น
นี่วิดีโอเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย
เออไม่เป็นไร
อันนี้จะลง YouTube ป่ะ
อือฮึ
ฮะรอ นานไปแล้วมั้ง
ไป
เดี๋ยวอัพไม่ได้หรอก
พอกันกัน
โอ้โหดู เอาออกมาก็ได้นะรู้สึกของเต็มหน้าเลยนะ
ว่ายุ่ง พ่อปา
นี่สามมิติยังไงล่ะ
ก็ ใครชอบ คลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราขอไปล้างหน้ากันนะเดี๋ยวมดจะขึ้น มดขึ้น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 
นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่ ดาวลอยดาวลอย
ดาวดาวตกดาวตก
โอ๊ย
ดาวตกดาวตกอ่ะดาวมันตก
อืม โอเค
บ๊ายบาย
คลิปคลิปนี้เข้านี้ก่อนนะครับก็
ไปไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปไปล้างหน้าก่อนไปล้างหน้า ว้ายปลาหมดขึ้นหมดขึ้นเห็นไหมเนี่ย เนี่ยไม่หมดขึ้น
เออ แข่งเออเออ
เห็นไหมหมดขึ้นแล้ว ยังหมดมันขึ้นว้ายแล้วมันตบแล้วตบแล้วตบหมด ตบหมด ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องอันบาสันชัยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องไปขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย